สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาเจอกับ Dr. Green นะคะ แล้วก็พี่เมย์นะคะ วันนี้เนี่ยก็คือจะมาแนะนำนะคะ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ที่เป็นรุ่นที่ใช้สำหรับแอร์นะคะ ตอนนี้นะคะ บ้านใครที่อยู่ปลายสาย เดินสายไกลลากสายไกลนะคะ แต่ว่าเจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชาก บอกว่าตอนนี้นะคะแอร์ทำงานไม่ได้เลยนะคะ เปิดแอร์ไม่ได้นะคะ นอนร้อนมากๆเลยนะคะ แนะนำนะคะให้มาใช้เครื่องกันไฟตกนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องกันไฟตก เครื่องแก้ไฟตกนะคะ เป็นรุ่น V-Guard นะคะ VGB ห้าร้อย ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะรองรับนะคะแอร์เนี่ยได้ถึง สอง ตันนะคะ หรือว่า สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะคะ และยังสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟเกินนะคะ ได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์ค่ะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ และสามารถที่จะรองรับโหลดนะคะ ได้ถึง สิบห้า แอมป์เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าถ้าจะเอาไปใช้กับ แอร์ เก้าพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะคะ หรือว่าจะไปใช้กับ แอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู เนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะว่าเป็นเครื่องกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่นอัตโนมัติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ว่าไฟจะตกนะคะ ไฟจะเกินนะคะ หรือว่าไฟจะกระชากมาแค่ไหนเนี่ย ตัวนี้สามารถที่จะป้องกันนะคะ แล้วก็ปรับไฟนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟนะคะ แล้วก็ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าแอร์เนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรนะคะนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตามหาอยู่นะคะ เป็นเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์นะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าตัวเล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่มาก เหมาะมากนะคะที่จะเอาไปติดในบ้านนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นรุ่นที่ระบายความร้อนนะคะแบบธรรมชาติ ปรับและเพิ่มไฟไวนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเป็นระบบรีเลย์หม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะ และตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีหนึ่งหน้าจอนะคะ ที่แสดงสถานะก็คือสองสถานะนะคะ ทั้งไฟเข้าและไฟออกนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีหน้าจอขึ้นนะคะ ในกรณีที่ไฟเข้ามาเนี่ยไฟเข้านะคะก็คือจะขึ้นว่า ไอ พี ไอ พี ก็คือ input ไฟเข้านะคะ และ โอ พี เป็น output นะคะ เป็นไฟออกนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยปรับไฟเพิ่มไฟนะคะ แล้วก็อะไรคะขึ้นให้เราเห็นนะคะ และตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะ ว่าจะมีเซ็นเซอร์อุณหภูมินะคะ ให้เราด้วยนะคะ การทำงานเรื่องความปลอดภัยเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสมมุติว่าในกรณีที่ไฟเข้ามาเกินนะคะ ถ้าสมมติว่าไฟเกินมากๆเนี่ยจะขึ้นนะคะเป็น เอช ไอ นะคะ หรือว่า High นะคะ แต่ถ้าไฟเนี่ยเข้ามาต่ำมากๆนะคะ ต่ำที่สุดเลยนะคะ คือต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขึ้นนะคะเป็น แอล โอ หรือว่า Low นะคะ ให้เราเนี่ยได้ทราบกันทั่วเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยไฟมันเข้ามาต่ำมากๆนะ ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ เครื่องเลยหยุดการทำงานนะคะ แต่พอไฟนะคะเข้ามานะคะ มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ หรือว่าสามารถที่จะ ปรับแล้วเพิ่มแล้วทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะคะ ในบ้านเราเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่ทำได้อย่างเสถียรนะคะก้อนตัวนี้เนี่ยก็จะหน่วงเวลา สิบ วินาทีนะคะ แล้วก็จ่ายไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้า และทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรด้วยนะคะ และตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีตัวพวก Contact Relay นะคะ ในเรื่องการปรับไฟเร็วเพิ่มไฟไวด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการรับประกันนะคะให้หนึ่งปีนะคะ และที่ตัวนี้เนี่ยมีประสบการณ์นะคะ ในเรื่องการแก้ไขปัญหาไฟตกเนี่ยมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจแล้วกันนะคะ หรือว่ากำลังตามหานะคะ เครื่องกันไฟตกที่มีประสบการณ์นะคะ หรือว่ามีการรีวิวเยอะๆนะคะ คนใช้เยอะๆนะคะ ต้อง Doctor Green นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย รีวิวนะคะมีเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าลูกค้าเนี่ยทั้งในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะคะ ที่จะเอาไปใช้นะคะ ไม่ว่าที่บ้านที่สวนรีสอร์ทห้องพักโฮมสเตย์นะคะ หรือว่าร้านกาแฟนะคะ ก็ส่งมารีวิวให้เราด้วยนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าทีมงานเราเนี่ยเคยเอาลงมาไว้ใน YouTube นะคะ ช่อง Doctor Green Channel แล้วนะคะว่า รีวิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะคะ เราก็เคยเนี่ยเอาใส่ไว้ใน Doctor Green Channel แล้วนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ และสำหรับใครนะคะ ช่วงนี้นะคะ สนใจนะคะ อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ บอกว่าเอออยากเป็นตัวแทนเพราะว่าเป็นช่างด้วยหรือว่าเป็นร้านค้าด้วยนะคะ บอกว่ามีคนถามมาเยอะมากนะคะ ว่าเครื่องกันไฟตกเนี่ยมีหรือเปล่านะคะ หรือว่าเครื่องกันไฟตกราคาไม่แพงมีไหมนะคะ ก็มีค่ะ แนะนำตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องกันไฟตก เครื่องแก้ไฟตกนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็น ห้า เค วี เอ นะคะ ก็คือจะรองรับโหลด สิบห้า แอมป์ใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าจะไปใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปใช้ที่บ้านที่สวน หรือว่าจะเอาไปใช้คุมพัดลมหลอดไฟนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ย ที่มันไม่เกิน สิบห้า แอมป์เนี่ย ตัวนี้สามารถไปใช้ได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ตัวละเท่าไหร่เองคะ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าสามารถที่จะทำไมคะ ส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเนี่ยก็คือมีการรับประกันนะคะ แล้วก็พวกเรื่องอะไหล่นะคะ เรื่องอะไหล่เนี่ยลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยมีอะไหล่นะคะ สแปร์ให้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่า Doctor Green เนี่ยเป็นทั้งผู้นำเข้านะคะนำเข้าเองขายเองนะคะ ไม่ว่าจะขายปลีกขายส่งคือขายทุกอย่างเลยนะคะสำหรับใครอยากได้ราคาช่างอยากได้ราคาส่งเนี่ยก็เข้ามาคุยนะคะ หรือว่าปรึกษาหรือว่าสอบถามนะคะ กับทีมงานได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูสินค้านะคะ ก็คือไม่ว่าจะเข้าไปดูใน Lazada ใน Shopee นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์บูม ไลน์ โอ เอ Doctor Green อย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เข้าไปคุยกันได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปสอบถามนะคะ เรื่องการติดตั้ง เรื่องการติดตั้งเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีพวกแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็จะมีทีมงานนะคะ คอยให้คำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับการติดตั้งนะคะ การใช้งานของเครื่องนะคะ สมมติว่าเราจะติดตั้งเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีแผนภาพให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีเบอร์โทรทีมงานนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาคุยนะคะ ปรึกษานะคะ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าสายเราอะจะแถมไปอยู่แล้วก็คือสายยาวหนึ่งเมตรนะคะ จะแถมให้กับเป็นช่องสายไฟเข้า ต่อไฟเข้าเนี่ยเราจะแถมไปเพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ให้ลูกค้าเนี่ย เวลาติดตั้งเวลาใช้งานเนี่ยจะได้รู้กันว่าเออสายที่แถมไปเนี่ยคือสายที่ต่อไฟเข้านะนะคะ แล้วก็ส่วนนะคะช่องที่ต่อไฟออกเนี่ยเราก็จะเขียนว่าสายลายนะคะ สายนิวตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าสายดินอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะเขียนให้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะมีพวกฝาข้อฝาปิดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะอ่าพวกกันใช่ไหมคะ ไม่ให้แบบโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามาลงมาแรงเข้าไปหรือว่ากันแบบป้องกันเรื่องความปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าเป็นการ safe ให้ด้วยนะคะ และตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะ เรื่องการ safe และก็เรื่องมาตรฐานเนี่ยเราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ มาตรฐาน ซี อี นะคะ เราก็มีรองรับนะคะ ตัวนี้เนี่ยอินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตกนะคะ ไม่ว่าไฟคุณจะตกจะเกินจะกระชากตัวนี้เอาอยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยอินเดียนะคะ คือประชาประชากรเนี่ยเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วบ้านก็เยอะเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็ไฟเนี่ยจะมีปัญหานะคะ เรื่องไฟตกไฟเกินไฟกระชากใช่ไหมคะ เขาก็เลยเนี่ยค่ะ มีเครื่องกันไฟตก ตัวนี้และก็หลายๆรุ่นนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยหรือก็ที่ดรเขาเห็นใช่ไหมคะว่ามันสามารถที่จะแก้ปัญหาไฟตกได้จริงนะคะ เพราะว่าอินเดียเนี่ยเขาเจอปัญหาไฟตกจริงๆนะคะ ก็คือเราก็เลยเอาเครื่องกันไฟตกเนี่ยที่มีเขาเรียกว่า มีการใช้งานได้จริงแล้วนะคะทดลองใช้งานเนี่ยจากที่บ้านเขาที่เจอปัญหาไฟตกมากๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้รองรับได้นะคะ เราก็เลยคิดว่าเออในประเทศไทยเนี่ยนะคะ คือบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ตกขนาดนั้นนะคะ มันก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้แล้วก็รองรับได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ Doctor Green เนี่ยเรามีหลายรุ่นนะคะ หลายราคาแล้วก็มีแบบว่าราคาไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นราคาที่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ และเครื่องกันไฟตกเรานะคะ ก็ยังสามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดในตลาดนะคะ ก็คือ ห้าสิบ โวลต์นะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหากำลังตามหานะคะ เครื่องกันไฟตก ราคาไม่แพง รองรับไฟตกได้ต่ำที่สุดต่ำมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำมาที่เราได้นะคะ เพราะเครื่องกันไฟตกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น ห้า เค สิบ เค นะคะ หรือว่าเป็น ยี่สิบ เค สามสิบ เค เนี่ยเราก็มีนะคะ มีหลายรุ่นหลายราคานะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่เคยซื้อของเราไปใช้เนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าของเราราคาไม่แพงแล้วก็เป็นของดีนะคะ วัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะหม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะ ระบายความร้อนได้นะคะ แบบธรรมชาติทุกตัวเลยนะคะแล้วก็จะมีพวกเบรกเกอร์นะคะ ที่เป็น stabilizer แล้วก็บายพาสในตัวด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะสั่งซื้อหรือว่าอยากจะสอบถามนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์เก้าสอง นะคะ หกสามแปด สอง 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 เก้า หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้นะคะ จะเป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ at sign D R G R E E N นะคะ เข้ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็สอบถามนะคะ เรื่องการใช้งานเรื่องการติดตั้งนะคะ ของตัวเครื่องได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ฝากไว้ด้วยกันนะคะ แล้วพบกับเราในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ